มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะครับ ก็วันนี้ก็ช้าประมาณ ห้า นาทีนะครับวันนี้ ก็น่าจะได้รถจักรคันเดิมนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้า นะครับ ขาประจำ สี่หนึ่งห้า ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ วันนี้ก็น่าจะพ่วงยาวนะครับ พ่วงยาวอีกเหมือนเคยครับ ขอขอรอเปิดไฟทักทายอีกแล้วนะครับ <laughs> ขอขอรอโบกมือทักทายนะครับ ดูไปก็เหมือนรถเร็วกลางวันนะครับช่วงนี้ <laughs> ว่ายาวมากครับ สี่หนึ่งห้า